สารแล้วครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu All New นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจาก projector เดิมโรงงานนะครับ เป็น projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับพร้อมวงแหวนเป็น บี เอ็ม Star นะครับ Blue Daylight Turning นะครับอ่า ฟรีครับ อ่า ต่อทางครับ ตัดหมอกครับ พร้อมตัดหมอกด้านล่างนะครับ เป็น xenon Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ projector ทุกตัวทางร้านนะครับ เป็นไบ xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ไม่ต่ำครับ ชัดเจนนะครับ สูงครับ โอเค แสงหน้ารถนะครับ สูงครับ อ่านตัวรถนะครับ สูงครับ โอเค สนใจงานดีๆเนียนนะครับติดต่อเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับในย้ำนะครับ ผมช่างบอยเจ้าของร้านลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะครับ โอ้ยครับผมครับ